Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เป้าหมาย ผลมังกรศักดิ์สิทธิ์บทที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เป้าหมาย ผลมังกรศักดิ์สิทธิ์หลังจากพักผ่อนชั่วครู่เมื่อเห็นว่าอสูรคริสตัลตามังกรกำลังจะตาย เย่เทียนก็ใช้พรสวรรค์ในการถ่ายโอนวิญญาณระดับสูงทันที เปิด วิญญาณของเย่เทียนกลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าสู่ร่างกายของอสูรคริสตัลตามังกรและทำลายวิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ของมันอย่างรวดเร็ว ด้วยพรสวรรค์ในการถ่ายโอนวิญญาณเขาสามารถอยู่ในร่างนี้ได้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนก็เพียงพอแล้ว เย่เทียนกล่าวในขณะอยู่ในร่างอสูรคริสตัลตามังกร ร่างกายของอสูรคริสตัลตามังกรไร้ซึ่งบาดแผลในขณะที่เย่เทียนเข้าควบคุมร่างกายนี้พรสวรรค์ในการรักษาของเขาทำงานโดยอัตโนมัติและพรสวรรค์ทั้งหมดของเขาก็ถูกลดระดับลง ความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งทางร่างกายนั้นค่อนข้างมาก แม้ว่าพรสวรรค์ต่างๆของเขาจะถูกลดระดับลง แต่ในร่างของสัตว์อสูรคริสตัลตามังกรพลังของเขายังเทียบได้กับ สามสิบหก จักรพรรดิซึ่งมันแข็งแกร่งกว่าอสูรคริสตัลตามังกรก่อนหน้านี้มาก อย่างไรก็ตามพรสวรรค์เบญจธาตุแปรผันระดับพระเจ้าก็ลดลงเหลือระดับลึกลับรวมไปถึงพรสวรรค์ความเร็วสูงสุดก็เช่นกันแต่มันเพียงพอแล้วที่จะทำให้เย่เทียนแข็งแกร่งกว่าอสูรคริสตัลตามังกรในอดีต ในตอนนี้เรามีโอกาสที่จะสามารถแย่งชิงผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้แล้ว แม้ว่าจะล้มเหลวก็ไม่เป็นไรก่อนหน้านี้เราได้ตรวจสอบพรสวรรค์ของ สิบสอง เจ้าแห่งสัตว์อสูรแล้วไม่มีใครที่มีพรสวรรค์ด้านวิญญาณในบรรดาสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทั้งหมดในที่แห่งนั้นมีสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิตัว เดียวเท่านั้นที่มีพรสวรรค์ด้านวิญญาณระดับกลางซึ่งมันเทียบได้กับพรสวรรค์หนามวิญญาณของเราแน่นอนว่าอีกฝ่ายไม่สามารถทำลายวิญญาณของเราได้เราสามารถกลับร่างเดิมได้ทุกเวลา เย่เทียนไม่ได้กังวลอะไรเลยแม้แต่น้อยในเมื่อเขาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับความตายหากยังไม่กล้าที่จะไปแย่งชิงผลมังกร ศักดิ์สิทธิ์อีกไม่เท่ากับว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดหรอกหรือเขาสนใจผลมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นอย่างมากเนื่องจากผลมังกรศักดิ์สิทธิ์สามารถยกระดับพรสวรรค์ทางสายเลือดของสัตว์อสูรได้เช่นนั้นมันก็อาจจะสามารถยกระดับพรสวรรค์ในการบ่มเพาะของมนุษย์ได้เช่นกัน หากเป็นไปได้เช่นนั้นก็จะสามารถยกระดับพรสวรรค์ในการบ่มเพาะของมนุษย์ให้อยู่ในระดับตะวันได้มิใช่หรือ แม้ว่าเย่เทียนจะไม่ต้องการพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับตะวันแต่คนอื่นยังต้องการทั้งเย่หยูและเย่โวเอ๋อจำเป็นต้องมีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะระดับตะวันหากเขาสามารถชิงผลมังกรศักดิ์สิทธิ์มาได้สองคนแล้วแล้วก็มันจะเป็นผลดีกลับทั้งเย่หยูและเย่โวเอ๋อเพื่อน้องสาวและเย่โวเอ๋อเย่เทียนต้องสู้เพื่อชิงผลมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้มาให้ได้ผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ใช้เวลาเติบโตถึง เก้าพัน ปีและถ้าเขาพลาดโอกาสนี้ไปเขาต้องรอถึง เก้าพัน ปีซึ่งเขาไม่สามารถรอได้นานขนาดนั้นเย่หยูและเย่โวเอ๋อก็เช่นกัน จากนั้นเย่เทียนก็ซ่อนร่างจริงของเขาไว้และได้วางค่ายกลที่ซ่อนเร้นและค่ายกลป้องกันเพื่อความปลอดภัยของร่างจริงของเขา หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นเย่เทียนก็มุดตัวและออกจากถ้ำและมาถึงโลกภายนอกที่โลกภายนอกในขณะนี้เย่เทียนคุ้นเคยกับร่างนี้เรียบร้อยแล้วหลังจากมั่นใจว่าเขาสามารถใช้ร่างนี้ต่อสู้ได้ยังไม่มีปัญหาเย่เทียนก็บินออกไปมุ่งหน้าไปยังต้นมังกรศักดิ์สิทธิ์ทันที ไม่นานเขาก็กลับมาถึงต้นมังกรศักดิ์สิทธิ์ทันใดนั้นสัตว์อสูรจำนวนไม่น้อยจับจ้องมาที่เขาพวกมันไม่ได้โง่พวกมันรู้ว่าอสูรคริสตัลตามังกรออกไปไล่ล่าสัตว์อสูรมายาตอนนี้พวกมันเพียงสงสัยว่าอสูรคริสตัลตามังกรสังหารสัตว์อสูรมายาไป แล้วหรือยังสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิตัวหนึ่งเอ่ยถามขึ้นอสูรคริสตัลตามังกรเจ้าฆ่าสัตว์อสูรมายาตัวนั้นไปแล้วหรือ เย่เทียนตอบอย่างไม่สบอารมณ์ว่าฮมข้าไม่คิดว่าสัตว์อสูรมายาตัวนั้นจะเร็วขนาดนี้ไม่งั้นข้าคงจะสังหารมันไปแล้วความหมายของประโยคนี้ชัดเจนแล้วการไล่ล่าสังหารล้มเหลวเมื่อได้ยินดังนั้นสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิตัวอื่นต่างก็หัวเราะคิกคักราวกับกำลังหัวเราะเยาะความไร้สามารถของอสูรคริสตัลตามังกร อสูรคริสตัลตามังกรไม่ได้แข็งแกร่งมากนักดังนั้นพวกมันจึงไม่กลัวว่าการกระทำของพวกมันจะทำให้อสูรคริสตัลตามังกรขุ่นเคืองอีกทั้งพรสวรรค์ด้านเนตรของอสูรคริสตัลตามังกรยังไร้ประโยชน์สำหรับพวกมันกล่าวกันตามตรงพวกมันหวาดกลัวสัตว์อสูรมายามากกว่า เย่เทียนไม่ได้ใส่ใจกับการแสดงออกของสัตว์อสูรเหล่านี้เขาไม่ใช่อสูรคริสตัลตามังกรตัวจริง อสูรคริสตัลตามังกรตัวจริงได้ตายไปแล้ว เวลาผ่านไปอย่างช้าๆกลิ่นหอมของผลมังกรศักดิ์สิทธิ์บนต้นมังกรศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนานยิ่งเข้มข้น ขึ้นพลังปราณจำนวนนับไม่ถ้วนถูกดูดซับโดยผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าผลแสดงให้เห็นว่ามันใกล้ครบเวลาแล้ว ไม่กี่วันผ่านไป บนผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ปรากฏภาพนิมิตของมังกรขึ้นจางๆผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดได้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองแล้วเมื่อเห็นนิมิตนี้สัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทุกตัวต่างรู้ว่าตอนนี้นั้นผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ใกล้จะสุก เมื่อภาพนิมิตมันเริ่มส่งเสียงคำรามผลมังกรศักดิ์สิทธิ์จะเปล่งแสงสีทองสว่างไสวออกมาซึ่งก็หมายความว่าเป็นวันที่มันสุกงอมอย่างแท้จริง ตอนนี้ยังไม่สามารถแย่งชิงได้แม้ว่าใครก็ตามที่ได้มันมามันจะกลายเป็นคนมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ประโยชน์ และหากมีใครกล้าที่จะชิงผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ก่อนกำหนดเจ้าแห่งสัตว์อสูรทั้งสิบสองตนคงจะไม่เกรงใจอย่างแน่นอนพวกมันต้องร่วมมือกันสังหารคนผู้นั้น วันนี้สัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทุกตัวเริ่มกระสับกระส่ายพวกมันจ้องมองไปยังผลมังกรศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่วางตาเพราะวันนี้เป็นวันที่ผลมังกรศักดิ์สิทธิ์สุกงอมทันใดนั้น เสียงมังกรคารามดังแว่วมาภาพเงามังกรบนผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าผลครามกลางอากาศ ราวกับเสียงคำรามของเก้ามังกรที่แท้จริงก็มิปาน จากนั้นแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าผลปกคลุมไปทั่วบริเวณหลายแสนลี้พริบตาเดียวรัศมีหลายแสนลี้ก็กลายเป็นโลกแห่งแสงสีทอง นิมิตปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วและหายไปอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวแสงสีทองก็สลายหายไปพร้อมกับภาพนิมิตนี่แสดงให้เห็นว่าผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าผลสุกงอมแล้วจริงๆอย่างไรก็ตามหลังจากที่ผลมังกรศักดิ์สิทธิ์สุกงอมต้นมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ปลดปล่อยแรงกดดันที่แข็งแกร่งอสูรระดับจักรพรรดิที่อ่อนแอต่างก็รู้สึกอึดอัดจนไม่อาจขยับเขยื้อนร่างกายได้รวมไปถึง เจ้าแห่งสัตว์อสูรทั้งสิบสองตนก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เมื่อได้รับอิทธิพลความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ลดลงอย่างมาก แรงกดดันนี้เย่เทียนขมวดคิ้วต้นมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้แปลกเกินไปแล้วเห็นได้ชัดมันเป็นเพียงต้นไม้ต้นหนึ่งแต่กลับสามารถปลดปล่อยแรงกดดันที่ปราบปรามสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิได้เป็นไปได้ไหมว่าต้นไม้ ต้นนี้มีสติปัญญาแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องกังวลอีกแล้วเพราะตอนนี้การต่อสู้ด้วยต้นขึ้นแล้ว เจ้าแห่งสัตว์อสูรทั้งสิบสองตนพุ่งเข้าใส่ผลมังกรศักดิ์สิทธิ์เก้าผลบนยอดเขาการปะทะที่ดุเดือดปะทุขึ้นในพริบตา อย่างไรก็ตามไม่ว่าคลื่นพลังจากการต่อสู้จะส่งพลังเพียงใดก็ไม่สามารถทำลายกิ่งก้านหรือแม้แต่ใบของต้นมังกรศักดิ์สิทธิ์เลยแม้แต่น้อยแม้แต่ยอดเขาทั่วบริเวณก็ไม่ได้รับผลกระทบ ความแข็งแกร่งเช่นนี้คงจะมาจากต้นมังกรศักดิ์สิทธิ์เต่าทมิฬเจ้ามีอายุมานับหมื่นปีแล้วแม้ว่าเจ้าจะมีชีวิตยืนยาวแต่ก็คงอยู่ได้อีกไม่นานแม้ว่า เจ้าจะได้รับผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ไปและทำให้พรสวรรค์ทางสายเลือดของเจ้ากลายเป็นระดับตะวัน แต่ก็ยังเป็นเรื่องยากที่เจ้าจะก้าวเข้าสู่ระดับต่อไปได้เช่นนั้นทำไมเจ้าไม่มอบผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ ให้พวกเราล่ะเจ้าแห่งสัตว์อสูรมังกรทมิฬกล่าวออกมาไม่ได้ยินดังนั้นเต่าทมิฬก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งอย่างไรก็ตามเต่าทมิฬก็เอ่ยขึ้นอย่างใจเย็นว่าเจ้ามันก็แค่มังกรน้อยเจ้าคิดว่าการที่เจ้าใช้ชื่อมังกรทมิฬเจ้าจะกลายเป็นมังกรทมิฬจริงๆอย่างนั้นหรือเจ้าหนูที่เพิ่งจะมีอายุแค่พันปีกล้าดียังไงถึงไม่ครบค่าการโจมตีของเจ้าเพียงแค่ทำให้ข้ารู้สึกคันเท่านั้นเจ้าแห่งสัตว์อสูรทั้งสิบสองคนได้ประมือกันระหว่างนั้นก็มีสัตว์อสูรที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วเพื่อพยายามจะแย่งชิงผลมังกรศักดิ์สิทธิ์แต่มันกลับถูกเจ้าแห่งสัตว์อสูรทั้งสิบสองตนสังหาร นอกจากสิบสองเจ้าแห่งสัตว์อสูรที่อยู่ด้านหน้าแล้วสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิตัวอื่นๆก็สังหารกันอย่างต่อเนื่อง ทุกคนข้าจะรับผลมังกรศักดิ์สิทธิ์ไปเพียงผลเดียว จักรพรรดิเงินเขาทองหนึ่งในสิบสองเจ้าแห่งสัตว์อสูรโจมตีไปยังสัตว์อสูรอีกตัวและคว้าผลมังกรศักดิ์สิทธิ์พร้อมกล่าว เจ้าแห่งสัตว์อสูรอื่นๆไม่กล้าห้ามปรามปล่อยให้จักรพรรดิเงินเขาทองจากไปอย่างว่าง่ายเพราะหากต้องการเอาชนะจักรพรรดิเงินเขาทองจำเป็นต้องร่วมมือกัน สามถึงสี่ ตนถึงจะเอาชนะ จักรพรรดิเงินเข้าทองได้แต่ในเวลานี้จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะร่วมมือกัน ดังนั้นพวกมันที่ไม่สามารถเอาชนะจักรพรรดิเงินเขาทองที่ซึ่งได้รับสมญานามว่าเป็นอันดับหนึ่งในสิบสองเจ้าแห่งสัตว์อสูรพวกมันเพลงทำได้เพียงปล่อยให้จักรพรรดิเงินเขาทองจากไปเท่านั้น มีเพียงผลมังกรศักดิ์สิทธิ์อีกแปดผลเท่านั้น เย่เทียนรู้สึกประหม่ามากเมื่อเห็นว่าคนมังกรศักดิ์สิทธิ์ถูกแย่งชิงไปแล้วหนึ่งผลในตอนนี้การต่อสู้จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่เขายังคงไม่ลอบโจมตีและทำได้เพียงแค่สลับร่างของสัตว์อสูรตามังกรตัวนี้ไปโดยไร้ประโยชน์